อีเกียก็อยู่มองนี่นะพี่น้อง พาออกมาข้างนอกอีกแล้ว อีกแล้ว อีกแล้วนะคะ เกียเนี่ยเราจะมา stadium ตรงนี้มีลดราคามื่อนี้มีลดราคานะจ๊ะ เป็น เป็น shop ที่เป็น shop sport นะจ๊ะ เป็น shop sport เนาะมื่อนี้มีลดราคาของเอ่อฟุตบอล ฟุตบอลทีม ออกออกออก stadium เดี๋ยวไปดูว่าวันนี้จะได้อะไรทุกคน เร็วๆช้าๆเดี๋ยวจะเข้าไปดูแมทธิวจะได้อยากได้อะไรนะ
It's for me.
ป๊าป๊าอยากได้อะไร
Football, football things for me.
ฟุตบอล what?
For me.
You want football?
I'm gonna play football.
You gonna play football?
Yes.
Oh.
Or maybe not.
นะไปเข้าไปพี่น้อง
Ja, det sitter fast. Ja, X L.
อันนี้เสื้อทีมฟุตบอลแมทธิว
Ja, men jag måste, det ska beställas mycket tryck och grejer sen, så att nu ska jag bara testa storlek. Size.
อ่ะ
Nu ska jag bara testa sizen på dem, så ska jag...
Du ikke shoppe? Hvorfor?
Nej, det är en, den som ska köpa strumpor.
Vi köper genom klubben så blir det jättebra. Då får du ha fått rabatt på, då får du massa tryck. Jag måste... Det kan det vara den?
เดี๋ยวกางเกง
Oj.
Jag tror den där var lite stor.
Ja, det var X L.
Den här kanske passar.
Medium.
Det er for liten, Matthew.
Vet, jag måste skoja lite.
Nej, medium.
Nu går jag ner på rummet.
Vi tar med oss en medium och tar vi en large.
Det er for liten, tror jeg.
Vi tar en large också, vi tar båda. Kom igen då.
อเล็กทำอะไร
Nej du. Min ung är.
Hvilken da?
Röd. Min ung är.
Og vad menar
En sko oppi her.
Ja, men vad är storlek?
fyrtio.
ก็ได้ฮะได้ว่านะเห็นป่ะ <laughs> อเล็กมุดมุดอยู่ หารองเท้า
ไม่มีสีแดงมี
นั่งลองรองเท้าอ้าวแล้วทำไมทอออฟทำไมล่ะดาสีนะ
Men, men det var
อ่าฮะ
fire.
Ingen ny boll.
Fick du? Och skriva namn alltså. นี่ฟิล์มฟุตบอลทีมแมทธิว มื้อนี้ได้ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แถมฟุตบอลอีก
Vilken boll?
Ja, det är, man vet aldrig. Det är lite olika från olika märken och sådär. Ja.
สวัสดีครับทุกคน
Det är så สบายไหมผมสบายดี
ทักทายสวัสดีสวัสดีเด้อจ้ากลับมาแล้วเนาะออกไปข้างนอกมาเนาะทุกคนตามที่ได้เห็นในคลิปวิดีโอเนาะจ้าวันนี้มาทำอะไรอ่ะ
เงินเดือนออกครับ
เงินเดือนออก
ครับ
โอ้โหได้ทุกเดือนเลยเนาะเงินเดือน
อืม
อืม
เนาะว่าหมดนะเชอร์เล้น
Yeah.
อ่าฮะได้ช่วยอะไรแม่ได้เงินเดือนนะ
อืมหุงข้าว
อือฮึ
ใส่ข้าวเหนียว
อือฮึ
ซักผ้า
อือฮึ
ตากผ้า
อือฮึ
ผมจัดโต๊ะ
จัดโต๊ะอาหารด้วย
อืม
อะไรอีกอะ
Come on, Matthew, take it.
โอ้โหคิดคิดทุนะ <laughs> คอมเมนต์แมทธิวคิดคิด
เพิ่นเอาอาหารไปโรงเรียน
โอ้เอาอาหารไปโรงเรียนนี่ช่วยแม่แล้วเหรอ
ผม ผม ผมเอาเองแล้วก็แม่ไม่ไม่ต้อง
ไม่ต้องบอก
ไม่ต้องไม่ต้องเออบอกแล้วก็ไม่ต้องทำให้ผม
แล้วไม่ต้องทำด้วยเอาไปเองเลยโอ้โอเคคิดว่าจะได้เท่าไหร่ล่ะ
หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย
หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย
Yeah.
อ่าฮะโอเคโอ้อเล็กซานเดอร์
อืม
ว่าได้ยันปะทินดาสกันดูฮาเลน
เยอะๆกว่าน้อง
ฮะ
เยอะๆกว่าน้อง
ช่วยเยอะกว่าน้องเหรอ
อืม
ช่วยอะไร อ่ะ
No, no. I have seven things
ช่วยอะไรอ่ะ
ซักผ้าตากผ้า
I think. Okay, you have
แล้วก็เก่งมาก
มองทุกคนนู่น
แล้วก็เก่งมากทำแม่ช่วยไหม
But that's not ช่วยแม่
<laughs> เก่งมากเออถามแม่ช่วยอะไรแม่ไหมแม่ให้ช่วยอะไรไหม <laughs> ใช่ไหมอเล็กเออคิดว่าตัวเองจะได้กี่บาทอ่ะ
สองร้อย
ได้สองร้อยอู้ได้เยอะแท้อเล็กนี่ได้สองร้อยเลยเนาะช่วยเยอะกว่าใช่ไหมช่วยเยอะกว่าเลยได้สองร้อยเหรอโอเคนั่นแหละจ้ะตามระเบียบนะจ๊ะพี่น้องอันเงินเดือนลูกอะอันเพิ่นก็ซอยแบ่งเบาภาระนั่นนะเวลาอีแม่เมื่อยแน่เวลาแม่ปวดหัวเมื่อยอยากสินอนแน่กะเพิ่นก็ซอยจับนั่นจับนี่ตามระเบียบหัดหัดให้เพิ่นเป็นเด็กที่ซอยเหลือตัวเองซอยเหลือครอบครัวแล้วก็มันสิมีผลกับซอยเหลือเพื่อนข้างนอกนำจังซี่นะจ๊ะก็เริ่มแต่เริ่มจากครอบครัวเจ้าของนะจ๊ะการช่วยเหลือที่บ้านเฮาก็ต้องมีสินน้ำใจให้เพิ่นทุกๆเดือนสินน้ำใจให้เวลาอีแม่มีสินน้ำใจเวลาอีแม่บ่มีอีแม่ก็สิบอกว่าอีแม่บ่มีเด้อประมาณนี้เนาะจ๊ะก็ตอบแทนซึ่งกันและกันระหว่างครอบครัวจังซี่นะจ๊ะนั่นล่ะก็เลยเป็นการ เงินเดือนออกสำหรับหนุ่มๆเนาะจ้ะนั่นล่ะ โอเคเงินเดือนออกกะ เดือนนี้หนุ่มๆต้องการเอ่อ ต้องการรองเท้าพี่น้องต้องการรองเท้า เพราะว่าเดี๋ยว summer ก็มาแล้วจังซี่นะจ๊ะ winter ก็บ่ได้ใส่อัน winter ก็รองเท้ามันก็สิหนาเนาะจ้ะช่วงนี้ก็เลยซื้อรองเท้า summer แล้วเนาะจ้ะทุกคน อันนี้ก็เป็นของอเล็กซานเดอร์ อันนี้เป็นของแมทธิว
ขอบคุณครับ
จริงๆแล้วหนูจริงๆแล้วหนุ่มๆเพิ่นกะเลือกเองเนาะจ้ะโอเค varsågod เปิดเลยครับให้ทุกคนดู อ่า เปิดอย่างนี้สิลูก
Oh,
เออ
look at this.
ของอะไรนะแมทธิวเลือกสีดำแมทธิวเลือกสีดำ
Adidas. Adidas.
Adidas
อือหือ
อืม ของอเล็กก็เลือกสีเอ่อสีแดงนำเอ่อสีแดงเลือดหมูจ้ะสีแดงเลือดหมู
ผมต้องทำเงินอะไร
Adidas คือกัน Adidas คือกันเนาะจ้ะอันนี้เป็นรองเท้าที่บ่เกี่ยวกับเล่นกีฬาเนาะจ้ะบ่เกี่ยวกับเล่นกีฬาเพิ่นก็ใส่แบบ ไปโรงเรียนช่วงเอ่อช่วง summer อีหยังเพิ่นว่าเพิ่นสิใส่มื้ออื่นแล้วแหละจ้ะก็เลยเออเออนั่นล่ะซื้อได้ อันนี้ของอเล็กในราคาต้องบอกว่าอันนี้นะจ๊ะเดี๋ยวต้องมีคนถามก็เลยสิบอกก่อนเนาะจ้ะในราคาหกร้อยสี่สิบเก้าโครนเนาะพี่น้อง
ของผม
ส่วนแมทธิวนี่ในราคา ห้าร้อยเก้าสิบเก้าจ้ะแมทธิว ห้าร้อยเก้าสิบเก้า หกร้อยสี่สิบเก้า เอ่อ แล้วก็แมทธิวเพิ่นได้เอ่อถุงเท้า ถุงเท้านี่เป็นถุงเท้าฟุตบอลเด้อจ้ะสำคัญหลายเป็นถุงเท้าฟุตบอลมือนี่ทีมเพิ่นทีมอะไรนะบอกทุกคน
ฟุตบอล Serious.
เออมันลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จ้ะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของทุกอย่างที่ได้มามือนี่ก็เลยลดรวม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะจ๊ะ เอ่อป๊าป๊ามาทางนี้ ป๊าป๊าอยู่นี่
Jag kan stå bakom.
เอออันนี้ของอ่าฝรั่งเนาะจ้ะที่เพิ่นแบบเพิ่นจริงๆแล้วเพิ่นเฮ็ดงานมาเพิ่นบ่ค่อยได้ซื้ออิหยังก็คือข่อยจังซี่แหละจ้ะข่อยบ่ค่อยได้ซื้ออิหยังให้ตกเจ้าของเลยมีแต่ คิดเริ่มอันดับแรกก็คือให้ให้สองหนุ่มนี่ก่อนแล้วพ่อแม่เทื่อหลังจังซี่นะจ้ะอันนี้ก็เป็นของฝรั่งอ้าวป๊าป๊า
Yep.
วัชกูดอันนี้ ก็ซื้อซื้อให้เพิ่นก็บอกว่าเออละ
Thank you. Can you show them?
เอาเลยเอาแบบใส่แล้วสบายเออ
Mamma, kan jag ställa, ställa ner? Ställ ner.
เพิ่นก็ได้จังซี่จ้ะ ป๊าป๊ามานี่ก็ได้เอา บ็อกซ์มา
Jag ska, jag ska, ah.
เออนี่จ้ะประมาณนี้ของพ่อบ้านเนาะจ้ะนี่ เป็นของไนกี้จ้ะอันนี้เป็นของไนกี้เนาะเป็นของไนกี้ Hvor mye storlek har du สามสิบเก้า
Sam. Mm.
<laughs> ของของฝรั่งใส่ใส่สามสิบเก้าของแมทธิวสามสิบเจ็ดเคิงของอเล็กซาสามสิบเท่าไหร่เล็กสามสิบสามจุดห้า
อืม
Mm.
สามสิบสามเออสี่สิบสามจุดห้า
Mm.
สี่สิบสามจุด
Sist.
Ja.
ห้าของอเล็ก
สามสิบสาม
ขอโทษขอโทษไม่ใช่สามสิบสาม
Men det är icke man.
อันนี้เพิ่นซื้อของของมิยิ่งเด้อเพราะว่าอันของผู้ชายมันบ่มีใส่จ้ะเพราะเพราะว่าตีนเพิ่นน้อยไงของพ่อบ้านน่ะตีนน้อยอันนี้เป็น ดินก้าวะพอเดนเลิน พอเดนเลินดินก้าวะ
Aha.
อืมอันนี้เป็นของขวัญให้พ่อบ้าน Varsågod
Thank you very much.
เออ
Okay, present from you.
อันนี้ของเอออันนี้อันนี้ของเอ่อของพ่อบ้านในราคา Hvor mye koster pappa เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าจ้ะ
Gjorde du?
ของฝรั่งเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า
Ah.
นะ
Mina skor var dyrast.
อเล็กแมทธิววูดอัฟรัสกดิน
Min flaska.
อ่ะ
Jag kan fixa.
ปะ ปะเด
Den li- ligger i bilen.
เออมันเหลืออีกหนึ่งหนึ่งอย่างจ้ะอีกเหลืออีกหนึ่งอย่าง
อื ม
อีรูมพอได้มามาหยีได้อีรูมเหลืออีกหนึ่งอย่างของแมทธิวเนาะจ้ะคืออเล็กบ่ได้ต้องการหยังแล้วต้องการ
Just det, jag hade ju.
แค่รองเท้าจ้ะอเล็กเราของแมทธิวนี่เพิ่นต้องการรองเท้าซัมเมอร์
Va? Va?
Vart är din flaska?
Rummet. Mitt rum.
เพิ่นต้องการรองเท้าซัมเมอร์แล้วก็อ่าเครื่องสำหรับอันฟุตบอลเนาะจ้ะเป็นถุงเท้าเฉพาะทีมของฟุตบอลเพิ่นจังซี่นะแมทธิวเนาะส่วนพ่อบ้านนี่ก็เป็นเอ่อได้รองเท้าอย่างเดียว <laughs> บ่ต้องถามอีเมเด้อจ้ะอีเมบ่ได้อีหยังเด้อเพราะว่าเอ่อให้หนุ่มๆก่อนจ้ะนั่นล่ะเงินมันก็จะกระจายไปกับอันนี้
Jag fattar inte.
ก็แม่ให้แมทธิวอยู่ไง
ผมต้องไป
เออไปดูซิมันหายไปไหนอ่ะซื้อกระปุกกระปุกน้ำให้เพิ่นนะจ๊ะเพิ่นเอาไปถิ่มใส่ละวงนึงน่ะ
อืม
เออนั่นแหละก็เลยก็เลยเอ่อของอีเมบ่ต้องถามนั่นตีลืมล่ะค่ะของอีเมนี่บ่ต้องถามเลยจ้ะเพราะว่าเอ่อก่อนสิอยากได้อีหยังนี่ต้องถามต้องถามหนุ่มๆก่อนว่าเออเพิ่นต้องการอีหยังบ่เพิ่นว่าเพิ่นอยู่ในเพิ่นอยู่ในช่วงที่เจริญเจริญวัยนะจ๊ะคือใหญ่เร็วนะจ๊ะหกเดือนสามเดือนนี่ได้ได้เปลี่ยนได้เปลี่ยนบ่อยจังซี่นะจ๊ะก็เลยเอออันอีแม่ก็เลยต้องอดเอาเด้อจ้ะอีแม่ใหญ่แล้วอีแม่ก็อดเอาเด้อบ่ต้องอยากได้อีหยังเด้อนั่นล่ะถ้าถ้าบ่อันนี้อีหลีแมทธิวแม่ให้แมทธิวอยู่นะ
Skitsamma, ta den våningen.
เอาไปทิ้งไหนแล้วเอานั่งนั่ง
อาจจะที่รถ
ดูโมโกฟินนะเย็น อะไรจ้ากะกะเป็น <laughs> ต้องบอกว่ากะเป็น อะไร
คน
เออ อันนี้เป็นฟุตบอลที่สื่อสื่อสื่อของมาแล้วเขาเขาเขาแถมให้จ้ะเป็นฟุตบอลทีมเพิ่นนั่นแหละ ทีมเพิ่นนี่จ้ะ ทีมฟุตบอลก็มีลายเซ็นของนักฟุตบอลต่างๆจ้ะนี่ ก็ให้เพิ่นให้แมทธิว
Yeah.
นะ
อือหืออือหือ
เออ นั่นละจ้ะทุกคนก็ได้ตามที่ทุกคนคาดหวังอะไรก็ออกสิลูก ครับอย่างนั้นละครับลูกเออ ทุกคนคาดหวังเนาะจ้ะ แล้วคิดว่าแม่ซื้อให้แล้วแล้วจะได้เงินเดือนไหมอเล็กเอา box มาไว้สิลูก คิดว่าคิดว่าแม่ซื้อของให้แล้วจะได้จะได้จะได้เงินหยอดกระปุกไหม
Yeah คิดว่า
คิดว่าได้
นิดหน่อย นิดหน่อย
อือหือ
เหรอ แม่ไม่มีตังค์เยอะนะหมดแล้วนะ ซื้อของหมดแล้วเนี่ย โอเคก็เป็นการที่ ให้เงินเดือนเพิ่นอยู่แล้วจะเป็นประจำเนาะจ้ะ เดือนนี้อาจสิ <laughs> ได้น้อยแน่เพราะว่า กะ
โอ้มีอันนี้ด้วย
มีอะไร
อันนี้
อ๋อมันต้องได้
อือหือ
อันนี้ก็ <laughs> ให้ให้ได้ลูกแค่ร้อยเดียวจ้ะร้อยเดียวอเล็กแม่ให้ได้ร้อยเดียวนะเพราะว่าแม่ไม่มีแล้วนะ
อือหือ
ทุกอย่างนี่มันมันเยอะแล้วนะ
อือหืออันนี้สวยมาก
<laughs> เออ
อือหือ
โอเคให้หยอดกระปุกหนึ่งร้อยนะครับลูกหยอดกัระปุกไว้ครับ
อืมขอบคุณคร บ ขอบคุณครับ
อืม
อือหือ
แมทธิวเหมือนกันนะครับลูกแม่ไม่มีตังค์ให้อ่ะเยอะนะ
เอ้ย
อ่ะ
ถ้าแม่ไม่มีถังแม่ไม่ไม่ต้อง
ไม่ต้องเอา
เอาหายไม่ไม่ต้องเอาหาย
แม่แต่ว่าแม่ให้มีให้แค่นี้
แม่เอาสิ
แม่ให้ให้แม่เหรอโอ้ขอบคุณนะ
อืม
อืมน่ารักมากเลยแต่ว่าแม่ให้อะแม่ให้หนึ่งร้อย
อืม
เอาเอาหยอดกระปุกครับแม่มีแค่นี้ก็ให้ให้แมทธิวหมดเลย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากนะที่คิดถึงแม่นะ
ครับ
ครับ
<laughs> เออเพิ่นกะหัดหน้าฮักอีแม่บ่มีเพิ่นกะบ่บ่จำเป็นต้องให้อีหยังจังซี่นะจ๊ะหยอดกระปุกครับลูก หยอดกระปุกก่อน โอเคให้สอนให้เพิ่นเรียนรู้ไปตาตามที่ที่ได้บอกเดือนหนึ่งเฮาสิมีเงินเดือนให้ลูกเทื่อหนึ่งกะก็เป็นอีหยังที่เอ่อเพิ่นก็ดีใจจะให้น้อยให้หลายเพิ่นก็ดีใจกะดีใจที่เพิ่นถามกลับว่าคันเฮาบ่มีกะอีแม่ก็เอาไปว่าอีหยังประมาณนี้ก็เออเออเออก็รู้สึกดีจ้ะแต่ว่าก็อยากให้เพิ่นเก็บน่ะนะพี่น้องอยากให้เพิ่นเก็บร้อยหนึ่งห้าสิบก็ยังดีต่อเดือนนะจ๊ะโอเค อันนี้ดีใจไหมของขวัญวันนี้
อือหือ
ดีใจมากดีใจไหมฝรั่ง
Är du glad?
ดีใจไหมได้รองเท้า
Är du glad?
Ja,
อ่าดูกลอ
Kosta.
เออดูกลอ
I like.
โอเค ใส่ไว้อย่างนี้ <laughs> โอเคจ้าสุผู้สุขคนจะได้มื้อนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามกันแล้วก็เป็นกำลังใจให้ให้ครอบครัวทุกๆมือทุกๆคอมเมนต์ดีใจหลายที่เป็นกำลังใจให้มือใดได้ได้ตอบคอมเมนต์เร็วกับอ่ะมือนั้นก็ว่างแน่เนาะจ้ามือใดได้ตอบช้าก็สิบอกล่วงหน้าประมาณนี้เนาะจ้าฝันดีเด้อจ้าขอบคุณสุผู้สุขคนสวัสดีบ๊ายบายจ้า
โอเคค่ะสวัสดีครับบ๊ายบายขอบคุณครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับบ๊ายบา
Bye bye, bye bye, bye
ย
Nu slå av då.
bye.
Måste slå av då.